โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ N.ChoomPhoo กุ๊กกิ๊กคนนี้คนเดิมนะคะ วันนี้น้องผู้จะพาทุกคนไปตกแต่งกระทงกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ let's go โอเคค่ะ ในเมื่อเราทำกระทงแบบตามคลิปที่แล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยตามที่เราต้องการนะคะ ก็มาเสียบดอกไม้กันจ้า ดอกไม้ที่จะเสียบอะไรก็ได้นะคะ น้องผู้ขอตัวเสียบดอกไม้สักนิดนึงนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนน้องผู้เสียบดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเอาปักลงไปได้เลยนะจ๊ะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ไว้เจอกันนะคะ น้องผู้ขอเวลาในการเสียบดอกไม้สักครู่ค่ะ ไปครับ let's go โอเคค่ะ เสียบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่คือกระทงแบบที่เสียบเสร็จแล้วนะจ๊ะ ไว้ไปลอยกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ผู้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ น่ารักน่ารักนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปต่อไปผู้จะพาทุกคนไปทำอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ก่อนจะไปผู้ฝากกด like กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ในการทำคลิปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย